สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Channel yamroll shop นะคะ ก็วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่เข้ามาใหม่ล็อตนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูชิ้นแรกกันก่อนนะคะ อันแรกค่ะ ก็จะเป็นนี่นะคะ เป็นคล้ายๆ English Base นะ แต่อันนี้จะเป็นของ Cutie Creative นะคะ อันนี้ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ 750 บาทค่ะ ก็จะมี 2 สีค่ะ สีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นต้นหอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ iBloom นะ ค่ะก็อันนี้มันจะออกสีมุกๆหน่อยนะคะ สโลนะคะ ราคา 750 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นลูกพีชของ iBloom นะ อันนี้มันจะเป็นสีมุกทั้งสองชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูมุกแล้วก็เป็นเหลืองมุกนะคะ นี่ สีสวยมากๆ ตัวจริงนะ ก็อันนี้สโลอยู่แล้วนะคะ สโลมาก ราคาชิ้นละ 750 บาทเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสโนว์นะคะ ตัวสโนว์ สโนวี่นะ ของ iBloom ใช่ไหม ใช่นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ 750 บาทเหมือนกันนะ ก็ iBloom ก็สโลว์ทุกชิ้นนะคะ 750 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหมานะคะ ก็เป็นของ iBloom นะ ราคาชิ้นละ 700 บาทนะคะ สโลว์เหมือนกัน ขนาดนี้นะ กำมือพอดีเลยนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเบสดอลนะคะ ก็อันนี้จะเป็นของ iBloom นะ ข้างในมันจะเป็นถุงใส่ ball chain นะ ก็คงจะให้เราไปใส่เอง ball chain สีทองนะคะ ก็อันนี้ขนาดใหญ่ ตอนแรกคิดว่าแบบมันขนาดเล็ก แต่อันนี้ก็ถือว่าใหญ่ ใหญ่กว่าที่คิดนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 สี 2 ชิ้นนะคะ ของเบสดอล ราคาชิ้นละ 700 บาทนะ นิ่มสโลว์มากๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นช็อกโกเอแคร์ค่ะ อันนี้เอามาครบทุกสีนะ ก็จะมีสีชมพู สีเขียวนะคะ ก็สีน้ำตาลแล้วก็สีแดงนี่นะ ก็ราคาชิ้นละ 250 บาทนะคะ แพ็กเกจน่ารักมากๆเลยนะ นี่นะ 250 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแพนเค้กลีลาคุมะนะคะ ก็จะมี 2 สีนะคะ ก็ราคาชิ้นละ 250 บาทเหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นกระต่ายของอีลิกนะคะ ตัวนี้เราก็ขายอยู่ในราคา250นะคะ มีชิ้นเดียวนะ คือตอนนี้ลมมันอัดนะคะ มันก็เลย บีบไม่ค่อยจะได้ นะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหัวใจของลูซิโอนะ ตัวนี้จะเป็น ball chain สีชมพูสวยอยู่นะคะ ก็แท็ก อันนี้ราคา300 บาทนะ มัน slow อยู่นิดๆนะคะ แบบว่าเวลาบีบ นะในกล้องอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ มีหน้านี้ หน้านี้ แล้วก็หน้านี้ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นพวกมิกกี้นะคะ ที่จะเป็นแท็กแบบนี้ แท็กยาวและใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นแบบนี้พวงกุญแจ สะดวกนะคะ เวลาจะเอาไปใช้ ก็แขวนได้เลย ตัวนี้จะมี แบบกำลังถือสตรอเบอรี่ ถือโดนัท เดินกัดเป็นรูปหัวมิกกี้ด้วยนะ แล้วก็ถือแฮมเบอร์เกอร์นะคะ พวกแบบนี้ราคาชิ้นละ280 บาท slow บางชิ้นนะ อย่างเช่นตัวเนี้ยจะ slow ก็จะมีลายเส้นข้างล่างนะคะ มีลายเส้นทุกอันเลย ในกล้องมันไม่เห็นหรอกนะคะ เขียนว่าดิสนีย์ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทคิตตี้นะ ล็อตนี้เราว่าของสวยเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละชิ้นแบบปกติแล้วว่าโดนัทคิตตี้มันจะไม่ใช่สีแบบ pink ๆสวยๆขนาดนี้ อันนี้อันจริงมันจะวาวๆมุกๆเหมือนกันนะคะ ลายเส้นค่ะ แล้วก็จะเป็นแท็กมิกกี้ ball chain สีชมพูนะคะ อันนี้จะออกเป็นเหลืองๆนะ มันไม่ได้เก่านะคะ มันเป็นของมันอยู่แล้ว ข้างหลังจะเป็นสีชมพูมุก แล้วก็ อันนี้จะเป็นสีนี้ ข้างหลังก็จะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะเป็นสีช็อกโกแลตนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบนี้ แบบอันนี้นะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ400 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโดนัทแฮมเบอร์เกอร์นะ อันนี้เป็นของซิโอนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ แอบ slow นิดนึง อันนี้ราคาชิ้นละ330จากปกติ350มีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นแยมโรของอาโอยาม่านะ คืออันนี้ไม่ได้เอามานานแล้วนะคะ ก็อันเนี้ยมันจะขนาดใหญ่กว่าแยมโรอีกตัวหนึ่งที่ร้านเราเคยเอามาขายนะ ก็จะมีโรย ผงด้วยนะคะ ก็อันเนี้ยมัน slow อยู่แล้วแหละนะคะ มันอยู่ในถุงมันบีบแล้วมันอัดลมมันไม่ค่อยได้นะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละ300 บาทเท่านั้นค่ะ ก็จะมีหลายแบบนะ มีแบบนี้ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ราคาชิ้นละ 300 บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นพายชูหรือที่ บางคนเรียกว่าพายชาวนะ แต่ว่า มันความจริงมันเรียกพายชูเนาะ ก็ จะมีทั้งหมด2ชิ้น ไม่แน่ใจว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ดูแล้วอันชิ้นนี้มันจะ มีโรยสีขาวๆเยอะกว่าชิ้นนี้นะ โรยแป้งนะคะ powder ใช่ค่ะ ตัวนี้จะไม่มีเลย ไม่ค่อยจะมีด้วย ไม่ค่อยมี powder นี้มีนะ ก็ราคาชิ้นละ270 บาทเท่านั้น ขนาดใหญ่ เป็นเหมือน bun เทียบไซส์ก็ bun จัมโบ้ นี่นะคะ บีบไม่ได้ อัดลม ก็ราคาชิ้นละ 270 บาทค่ะ นี่นะคะ ID Line ค่ะ ID Line komonwan2519 นะคะ ก็ ช่วยกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ คือตอนนี้ยอด Subscribe นิ่งมากอยู่ 5,000 มานานแล้วนะคะ ก็อันนี้ล็อตนี้ ขาย ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักมาสั่งซื้อสินค้ากันด้วยนะคะ